เปิดขุมทรัพย์นายณภัทรทุ่มสร้างบ้านให้แม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถอย่างล้นหลามสำหรับนายณภัทรสิงห์สมบูรณ์ อีกทั้งยังตั้งใจทำงานเก็บหอมรอมริบจนเงินก้อนโต ในที่สุดก็ตัดสินใจนำมาสร้างบ้านหลังใหม่เพื่อคุณแม่ หมูพิมพกา ได้พักผ่อนแบบสบายๆอีกด้วย และล่าสุดนายณภัทรได้เผยคลิปพาทัวร์บ้านหลังใหม่ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในตอนนี้ ซึ่งออกมาเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวได้ชื่อบ้านหลังนี้ว่า บ้านแม่นาย ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์น ซึ่งใช้พื้นที่เปล่าที่คุณแม่ได้ซื้อเก็บไว้นานแล้ว เมื่อนายณภัทรได้มาเดินชมทุกซอกทุกมุมของบ้าน บอกได้คำเดียวว่าทั้งสวยและอลังการสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ลงตัวของห้องต่างๆ และพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน การสร้างสระว่ายน้ำขึ้น เพื่อใช้ออกกำลังกายยามว่าง และถือเป็นอีกหนึ่งฮวงจุ้ย ที่คุณแม่ต้องการให้มีน้ำอยู่หน้าบ้าน เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ นายกับแม่หมูยังใส่ใจไปถึงห้องแม่บ้าน โดยให้เหตุผลว่า เพราะอยากให้เขาอยู่แบบสบาย อยู่กับเราไปนานๆ ขนาดยังสร้างไม่เสร็จยังเห็นความสวยงามอลังการขนาดนี้ เชื่อได้เลยว่าหากทุกอย่างตกแต่งเรียบร้อยแล้ว บ้านแม่นายหลังนี้ต้องน่าอยู่มากๆแน่นอน มูลค่าของบ้านพอๆกับบ้านของใบเฟิร์นเลยไหม ผมไม่แน่ใจว่าบ้านใบเฟิร์นเท่าไหร่ เพราะเราไม่เคยคุยกันเรื่องมูลค่าเลย ผมไม่ทราบจริงๆ แต่ว่าของผมตอนนี้ทุกอย่างก็ควบคุมอยู่ในงบประมาณที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก โดยระยะเวลา สอง ปี นายเป็นพรีเซนเตอร์กว่า สิบ แบรนด์ และในตอนนี้ก็กวาดทั้งละครและหนัง อย่างเฟรนด์โซน ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน ก็กวาดไปได้ หนึ่งร้อย ล้าน กลายเป็นพระเอกร้อยล้านเลยทีเดียว